สวัสดีค่ะแม่จอยค่ะ
ค่ะหวัดดีค่ะลูกอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับแม่จอยค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตามคุณแม่อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
บ่ได้ไปวัดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นอือ
คุณแม่นี่ ว่าฝันแล้วว่าสั่นมาตามคุณแม่คลิปแรกของงวดนี้เนาะ
แม่นแม่นลูกแม่น
ค่ะ ฝันได้จักมื้อเลยคุณแม่
แม่ฝันต่อกันเลยได้สามคืนมานอนเรือนสามคืนฝันสามคืน
ฝัน ต่อวีค
แม่น
ฝันต่อวีคแต่ว่าฝันสามคืนติดต่อกัน
ฝันสามคืนติดต่อกันเลย
อืมค่ะ เอาฝันที่แรกก่อนฝันจังไดนอ
ฝันที่แรกแม่ฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้ลูก
ค่ะ
เนื้อมีแต่ตอนใหญ่ยาวส่ำแขนอู้ยคือเอามาให้คักแต่แม่ว่าก็มีเอื้อยเอื้อยกับน้องสาวหลามาก็เฮ็ดกินเฮ็ดกินแล้วเอื้อยเอื้อยกับน้องอะกินก่อนแม่น่ะคาโกนเฮียนเครียดให้เขาว่าซั่นแม่น่ะ
อืม ค่ะ
เครียดให้เขาว่าเขากินก่อนว่าให้เพิ่นว่าเอ้าเจ้าก็ซื้ออยู่มึงก็เอาอยู่มากินของกูก็เลยว่าให้น้องนะ
ค่ะ
อันเจ้าบ่เป็นหยังดอกมันว่ากินบ่เป็นหยังดอกเจ้าอันอันนี้อยู่น่ะบ่อันนี้กินโลดเจ้าบ่ยากดอกมันก็พากันนั่งกิน
อืม
เครียดให้เขาว่าซั่นว่าเขากินของเจ้าของ
ค่ะ อืม
อืม
บาดในความฝันนี่ คุณแม่สิตีตัวเลขให้ตัวใดน้อ
อันแม่ก็ง้อเนื้อแม่ก็จัก เอฟ ซี เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะแม่ก็บ่รู้เนาะ
ค่ะ
แม่ตีเป็นสี่ตีสี่มันเอื้อยกับน้องมันก็สามจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
แม่ก็เอาสี่สามไปนำ
สี่สาม
แม่นสี่สามบัดมาต่อคืนมาอีกมันฝันสามคืนติดกันเลยนะ
ค่ะ
โอ้ย
ฝันเทื่อที่สองเนาะบัดนี้
แม่ก็มา แม่นเที่ยที่สอง
ฝันคืนที่สองอะ
แม่นเที่ยที่สองนี่ฝันเห็นแม่โตฝันเห็นผีแม่
อืม ค่ะ
โอ้ยย่างไปไสบ้านไปเห็นแม่ได้ยินแต่เสียงว่าซั่นไปเพิ่นก็นั่งเพิ่นก็นอนผู้ชายข้างทางหนึ่งอันสองข้างทางหนึ่งอันสามโอ้ยแม่นอนละจะไปที่แม่จั่งใดยังไปฝันตัวเจ็บโอ้ยแม่นบ่อยากเว้าหยังว่าคือที่ตูนแม่
อืม
เว้านำแม่แม่ก็บ่เว้านำ
ค่ะ
เพิ่นละน้ำมันไอ้น้ำมันไหลออกมาจากช่องคลอดเราน่ะนะ
อืม
นอนนอนตะแคงแล้วล่ะตะแคงนอนกลนจึงปึ้งอยู่
โอ้
แม่ก็ว่าแม่แม่ลูกแม่แม่ลูกก็บ่ลุกออกจากผู้ชาย
อืม
ผู้ชายก็อยู่ทางข้างเป็นหมุมไว้อยู่
ค่ะ
ล่ะจักแม่ฝันอีหยังจังซั่น
อืม
แม่บ่ได้ฝันเห็นเลาแต่เห็นแต่งวดว่าไปหาเราอยู่เรือนเห็นขี้แต่ขี้ไก่นั่นล่ะ
ค่ะ
เออที่แม่เว้าเนาะ
ค่ะ
อืมงวดนี้เห็นแต่แม่บ่เว้านำเว้าหัวเตอหัวเตอนำพวกผู้ชายเบิดแม่น่ะเสียใจในฝัน
อืม
เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ฝันซ้ำนี่บ่คะ
บัดนี้มี มีผู้ชายผู้หนึ่งย่างมาหาแม่มันมามักแม่
อืม
เด็กน้อยประมาณยี่สิบกว่าปีนี่ล่ะ
ค่ะ
มามักแฮงโอ้ยมันมาจะไปวนเพิ่นเถอะป้าป้าป้าไปพี่เพิ่นว่า
อืม
เออ ว่าโตแม่ว่า
ค่ะ
จักแม่สิตีอีหยังว่าจังไดแม่สิตี น้อลูก
คุณแม่สิให้ตัวเลขตัวใดเนาะในฝันที่สองนี่
มันก็สิเข้ากันกับเลขถูกผู้ดีแล้วแม่ว่า แม่สิว่าห้าศูนย์บ่
ห้าศูนย์
แม่น
อืม
ห้าศูนย์กับ สี่สามนั่นล่ะแม่ว่า
ห้าศูนย์สี่สาม
มันก็มันก็สามผู้ชายข้างสามมันก็เลยตีไปสินะลูก
อืม อายุผีแม่จักปี
เก้าสิบเก้าเก้าเก้าสิบอย่างเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบปี เก้าสิบอย่างเก้าสิบเอ็ด
แม่น
แน่ๆก็คือเก้าศูนย์เนาะ
แม่เอาเก้าศูนย์แต่แม่ให้ศูนย์เก้าไปเด้อ
ค่ะ ให้ศูนย์เก้า
แม่น
ค่ะ ก็คือบ่บ่เอาเก้าศูนย์แต่ว่าให้ศูนย์เก้าแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากกลับก็กลับเอาเนาะ
บัดนี้ เออเออ แม่น แม่เนี่ยเพิ่นพิจารณาบัดนี้มามื้อคืนมื้อคืนนี่ฝันบอกผัวมาจูบปาก
ค่ะ ล่าสุด ล่าสุดเลย
ล่าสุดเลย
ฝัน ฝันคืนที่สาม
แม่นมันเลี่ยงกันเลยนะลูก
ค่ะ
ฝันว่าผัวมาจูบปาก
ฝันว่าผัวจูบปากผัวเก่าจูบปาก
ผัวเก่า แม่นมาขอจูบปากแม่
อืม
เอ้าแม่ว่าสิมาจูบจังได๋มาจูบขอจูบแม่เพิ่นว่า จูบเอากันสิฮีจะฮอดนี่เด้
โอ
จูบ้แม่ก็บ่ได้ด่าได้หยังเราแม่ว่าอุ้ยคนหลายพาพาเฮาไปหันแม่ก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
ไปข้างทางนั้นก็มีคนแล้วบ่ได้จูบอีกจูบทีเดียว
จูบเทื่อเดียวแต่ว่าจูบแบบคักเลย
แม่น แม่น
โอ้
จูบแบบคือเพิ่นฮักเพิ่นแพงกันเอากระดอกกระเดีย
อืม
อุ้ยแม่ว่า
แต่ว่าแม่จ่อยนี่เคยฝันว่าผัวจูบปากมาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น มันออกเจ็ดแปดนี่เจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดวะลอง
รอบนั้นออก เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเนาะ
ออกตรงๆเลยเจ็ดแปดค่ะ
เออ นั่นล่ะ จะว่าแม่ก็เลยว่าแม่ก็สิตีเอาตัวนั้นนำนะเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แม่น
เพราะว่าฝันแบบนี้มันมาตรงๆเลย
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่นลูกแม่
อืม นี่ล่าสุดค่ะท่านผู้ชม
อืม แม่นมื้อคืนนี่ล่ะ
ล่าสุดเลยเมื่อคืนนี่ล่าสุดเนาะค่ะ
จะว่าอู้ลูกเขาน่ะเอ้ยหามเอ้ยเขาน่ะ
ค่ะ
ความเครียด
มื้อนี้มาตามคุณแม่วันที่สิบเนาะ
แม่น
วันที่สิบ
จ้ะ วันที่สิบ
แนวทางของคุณแม่ให้ในฝันที่สามก็คือเจ็ดแปด
แม่นจบบัดแม่นแขนๆเลย
แคนๆเลย ขอถามเพิ่มเติม อายุของคุณแม่จักปี
หกสิบสอง
หกสิบสองปี
แม่
หกเกิดพ.ศ.หยังคุณแม่
ศูนย์หก
ศูนย์หกบอก
แม่น
อืม หกสิบสองเกิดพ.ศ.
แม่เกิด
ศูนย์หกเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถามเพื่อท่านผู้ชมอยากได้เนาะแต่ว่าตัวนี้สิบ่ได้ลงให้เนาะค่ะแต่ว่าถามในคลิปให้เทื่อท่านผู้ชมเขามาฟังแล้ว
อืม แม่น แม่นแม่นแม่นลูกแม่ จ้ะ
สนใจ อายุของคุณแม่ค่ะ
คันเพิ่นสนใจก็แล้วแต่เพิ่นก็แนวแนวเว้านำแนวทางเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่นี่ ฝันว่าได้จูบเนาะได้จูบปากค่ะ
แม่น แม่ก็เลยเอาแม่เน้นตัวนี้ล่ะ
อืม
ย้านมันลอย
ค่ะ ได้ยินว่าจุดธูปได้เลขธูปพร้อม
แม่น แม่จุดธูปอยู่ลูกจังแนวมึงจังหนึ่งก็คือหกมึงจังหนึ่งก็คือห้า ได้ศูนย์ แม่ได้ศูนย์ ศูนย์หกบ่ศูนย์สองศูนย์หกสองมันแม่นบ่แม่ก็ว่าก็เลยแม่แบบที่ว่าแม่ก็เลยตีออกมาเลขแม่นมันมักมันย้อนกลับน่ะ
เอา อืม ค่ะ
มันมักเอาตัวเทิงไปใส่ตัวตัวไต่ไปใส่ตัวเทิงตัวเทิงมาลงตัวไต่จังซี่นะ
อืม
เลขแม่น่ะ
ค่ะ เอามาให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งหน่อยค่ะคุณแม่
จุดมือวันพระนั่นล่ะมันมันสิเป็นหยังมันบ่อันนี้ปานใดยังว่าจุดธูปรอบนี้แม่ก็นี่เห็นบ่ลูก
ค่ะ ค่ะ ย้ำมาอีกค่ะคุณแม่
เห็นบ่
เดี๋ยวหนูถือให้เนาะ
อ่ะหนูหนูถือเอาเองลูกเออ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
หั่นล่ะ
เลขคุณแม่เพิ่นจุดธูปได้เนาะค่ะ ศูนย์หกสองก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าสิเป็น
จ้ะ
ศูนย์ห้าสองก็ได้เนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งได้สองแบบเนาะค่ะ เบิ่งได้สองแบบค่ะ
นั่นล่ะเอาตัวกันไว้นำแน่น่ะสินะแม่มันเบิ่งเป็นสองแบบจุดธูปรอบนี้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคุณแม่นี่สิให้ตัวใดบัดนี้
แม่ให้อันไปน่ะเลขแม่มันมักเอาทั้งทั้งลุมนี่มาไว้ทั้งเทิงจังซี่แม่ก็เลยตีออกมาแต่ความคิดแม่เนาะเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งพิจารณาเอาศูนย์สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
แม่นกับเบิ่งจังมันคือหาแม่ก็เลยเอาสองศูนย์หานำ
อืม สองศูนย์หกกับสองศูนย์ห้า
แม่นแม่นลูกแม่
คุณแม่ ให้ในเลขธูปนี่ละแต่ว่าคุณแม่กลับเอา
แม่นแม่นลูก
ค่ะเป็นแนวทางของแม่จอยเนาะ ในงวดวันที่
แม่น
สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
จ้ะ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ
จ้ะ
มักตรงๆในธูปบ่หรือว่าอยากกลับเอา
ให้เพิ่นกลับเอาแม่น
ของคุณแม่เนาะ ค่ะ ตัดกลับหมุนเอาเป็นแนวทางของแม่จอยค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
อันเลขตัวเดียวแม่ให้ไปหาคุ้มเดียวดอกรอบนี้
เลขวิ่งให้หาเนาะ
มี แม่นแม่น
ให้เลขวิ่งหาตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะ
มากหา
งวดที่ผ่านมาคุณแม่นี่ให้สองสองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ออกสองสามสามสองเนาะค่ะ
ออกสองสาม
แล้วก็เน้นสองนำเนาะค่ะแต่ว่าหลุดแต้มเดียว
จ้าจ้า หลุดแต้มเดียว
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ งวดนี้เอาใหม่ขอให้มาตรงๆเนาะคุณแม่
เอาใหม่เนาะสาธุขอให้มาตรงๆสาธุให้เพิ่นได้
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่จอยได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
จ้าลูก ค่ะค่ะหวัดดีจ้าลูกดีมีแฮง
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จอยค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ แม่จอยนี่เพิ่นฝันสามคืนซ้อนเลยเพิ่นว่าค่ะ ฝันอยู่สามเทื่อสามคืนเนาะค่ะ ติดต่อกันเพิ่นว่า คืนแรกเนาะค่ะ แม่จอยเพิ่นฝันเห็นว่าเขาเอาเนื้อเพิ่นว่ามาให้เพิ่นเพิ่นว่าในความฝันนี่ เอาเนื้อมาให้สามตอนเพิ่นว่าค่ะ มีแต่ตอนใหญ่ๆคาแขนเลยเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีน้องสาวกับเอื้อยเพิ่นว่า มานั่งกินเนื้อของแม่จอยเนาะค่ะ แม่จอยนี่ก็ซูนแบบคักเลยว่าซั่นว่าเอื้อยกับน้องนี่กินก่อนเนาะค่ะ น้องสาวกับเอื้อยนี่ก็เลยว่ากินก่อนก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นจั่งใดแม่จ่อยก็ได้กินว่าซั่นบอกแม่จ่อยแนวนี้เนาะค่ะ อันนี้เป็นฝันแรกของเพิ่นเนาะค่ะ ฝันคืนแรกแม่จ่อยตีตัวเลขให้คือสี่สามเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นตีตัวเลขให้สี่สามเนาะค่ะ ตีมาจากเอื้อยกับน้องเพิ่นว่าค่ะ เลขเอื้อยน้องเพิ่นว่าสี่สามแล้วก็ซี้นนี่ตีเป็นสี่เพิ่นว่าค่ะสามนี่ก็คือซี้นนี่สามตอนเพิ่นว่า เลยตีเป็นสี่สามเนาะค่ะ หรือตีอีกมุมหนึ่งก็คือผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงนี่สามคนเพิ่นว่าค่ะ ผู้หญิงน้ำสี่ผู้หญิงสามคน ตีเป็นสี่สามเนาะค่ะ เลขสองโตเพิ่นให้มาค่ะ มาฝันคืนที่สองบัดนี้ คืนที่สองติดต่อกันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่า เห็นผีแม่ว่าซั่นเห็นผีแม่ที่จากไปแล้วเนาะค่ะ นอนอยู่กับผู้ชายเพิ่นว่า ในความฝันนี่นอนอยู่กับผู้ชายแต่ว่าเห็นของลับของผีแม่นี่ มีน้ำไหลออกมาแล้วเป็นหูเฮ็ดจึงปึ้งอยู่เพิ่นว่าค่ะ มีผู้ชายนี่ทั้งเบิดห้าคนเพิ่นว่านั่งนอนอ้อมแม่เพิ่นอยู่เพิ่นว่าค่ะ เอิ้นแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็บ่ปากเพิ่นว่าค่ะ แม่จ่อยเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขในความฝันนี่เนาะค่ะ ก็คือศูนย์เก้าเพิ่นว่าค่ะศูนย์เก้าเป็นอายุของผีแม่เพิ่นเนาะค่ะผีแม่เพิ่นอายุเก้าสิบปีตอนเสียชีวิตเนาะค่ะ แต่ว่าแม่จ่อยนี่ว่าสิให้ศูนย์เก้าบ่ให้เก้าศูนย์เพิ่นว่าค่ะ มาฝันที่สามล่าสุดเลยเนาะค่ะ แม่จ่อยนี่เพิ่นฝัน ล่าสุดฝันเห็นผัวเก่าว่าซั่นผัวเก่ามาจูบปากว่าซั่นในความฝันนี่จูบครับ จูบแน่เพิ่นว่าค่ะ จูบจูบแบบคักเพิ่นว่าค่ะเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ จูบแบบคักเพิ่นว่าค่ะ จังไดจังฝันแนวนี้เพิ่นว่าในความฝันแม่จ่อยนี่ก็ให้ผัวจูบเต็มใจให้ผัวจูบเลยเพิ่นว่าค่ะแม่จ่อยก็เลยให้ตัวเลขมาเนาะค่ะ ในความฝันที่สามนี่ก็คือเจ็ดแปดเพิ่นว่าค่ะ เน้นๆเลยวงกลมให้เจ็ดแปดเพราะว่าเพิ่นเคยฝันว่าผัวเก่าจูบปากนี่ มันออกตรงๆเลยก็คือเจ็ดแปดเพิ่นว่าออกมาแล้วเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ ฝันแบบนี้ละเพิ่นว่าค่ะ มาฝันเมื่อคืนล่าสุดนี่ ว่าผัวเก่าจูบปากนี่เจ็ดแปดเอาไปเลยเพิ่นว่าค่ะ เน้นไปเลยเพิ่นว่าค่ะ วงกลมให้พร้อมเนาะค่ะแม่จ่อยนี่จุดธูปเพิ่นว่าเพิ่นขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นขอกุมารอยู่เฮือนเนาะค่ะ เพิ่นจุดธูปเลขธูปออกมาศูนย์ หกสองเนาะค่ะ กับศูนย์ห้าสองแต่ว่าแม่จอยนี่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเพิ่นกลับให้เนาะค่ะ เพิ่นว่าถ้ามามันสิมาข้องนี่เพิ่นว่าเพิ่นให้มาเป็นสองศูนย์หกเนาะค่ะกับสองศูนย์ห้าเนาะค่ะ เพราะว่าเลขธูปตัวอยู่กลางนี่ห้ากับหกนี่ เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นหกเบิ่งจังหนึ่งก็เป็นห้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นสองศูนย์หกกับสองศูนย์ห้าเลขวิ่งงวดนี้แม่จอยให้ห้าตัวเดียวเพิ่นว่าวิ่งห้าตัวเดียวเลยเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของแม่จอยในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จอยสุขูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ